นานๆมาต้องแบบนี้พี่หนุ่ม
โชว์กล้ามหน่อยฮะ
อ่า
ปลาจะเข้าไหมนะ ใส่ตามที่เราชอบ พอประมาณนะครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ยังไงพี่เอกทำอะไรอยู่ฮะ
วันนี้เรามา ทำกล้วยบวชพี่หนุ่ม
กล้วยบวชเนาะ
กล้วยบวชกล้วยบวชชีอ่ะ พี่หนุ่มเคยนะเคยลองยังฝีมือพี่เอก BM อ่ะ
เพิ่งครั้งแรกครับ เดี๋ยวจะลองทานนะครับผม โอ้ เอาพี่เอกทานก่อนพี่เอกทานก่อนเดี๋ยวผมก็อันนี้ก็ได้ นี่ตอนนี้ก็มาอยู่พี่เอกนะครับ ที่บ้านกลางน้ำนะครับเป็นอีกวันหนึ่งนะครับ
อือหือ
ที่ วันนี้มีโอกาสได้มาเจอกัน ถ่ายคลิปร่วมกัน ก็จันทร์ถึงศุกร์พี่เอกก็ทำงานเนาะ
ครับผม
พี่เอกก็ทำงานประจำนะครับ ที่โรงงานนะครับ ก็ ที่ไหนนะพี่เอกเผื่อเผื่อมี เอฟ ซี รู้จักก็จะได้ไปทักได้
สันกำแพงพี่หนุ่ม
สันกำแพง
ครับสี่แยกบ่อสร้าง
สี่แยกบ่อสร้างเนาะร้าน
เออสี่แยกสี่แยกหลุยสี่แยกหลุย
อ่าชื่ออะไรนะบริษัทอะไรนะ
บริษัทจ๊อตครับผม
จอสนะฮะถ้าเจอพี่เอกก็ทักทายพี่เอกได้นะครับผม
อ่า ใช่ครับผม
เอกก็เป็นเพื่อนผมเอง สมัยเรียนแล้วนะครับผมตั้งแต่นานมาแล้วนะครับ อยู่ด้วยกันแบบโอ้โหรู้แบบ
รู้ใจเนาะ
อ่ารู้ใจว่าพี่เอกนี่เป็นยังไงบ้างนะครับผมปั่นจักรยานด้วยกันตอนเด็ก
อ่า
เสาะกวางอะไรนะครับธรรมชาติมาก ตอนนี้เราอยู่ที่นี่นะครับบ้านกลางน้ำเรามาดูว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับผมนี่ โอ้โหนี่เป็นพืชผักสวนครัวนะครับที่ ก็รดน้ำเมื่อกี้นะเพราะว่ามันแห้งนะครับ ก็นานๆเข้ามานะครับผมบางครั้งก็เป็นอาทิตย์ เนี่ย ถ้าพี่เอกเข้ามาก็พี่เอกก็จะมารดน้ำตอนนี้ ในถุงหมดถุงพวกนี้นะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นข้าวโพดหมดแล้วนะครับผม ข้าวโพดหวานครับพี่เอกเนาะ เนี่ยฮะ เป็นข้าวโพดหวานเนี่ยเพื่อนๆพอจะมีความรู้เกี่ยวกับข้าวโพดนะฮะ ก็ อธิบายได้นะครับผมแนะนำได้นะฮะว่าควรจะใส่ปุ๋ยอะไรหรือว่ายังไงเนาะ นี่ มีแตงโมด้วยนะครับผม นี่แตงโมก็จะใช้ระบบน้ำหยดเนาะเพราะว่านานๆจะเข้ามา แล้วก็มีแตงกวาแตงกวาลูกก็ยังไม่ออกนะพี่เอก
ออกแล้ว
อ๋อพี่เอกจะให้มันอยู่ในในขวดกะ
ครับผม
ฮะ ให้มันอยู่ในขวดเหรอ
ครับผม
เลย
มีเท่าไหร่ลูกเหรอ
อ๋อ ไหนอ่ะอ๋อนั่นก็มีครับผมเพื่อน นี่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 มีหลายลูกหลายลูก
ได้กินแน่นอนนุ่ม
ได้กินแน่นอนนะครับผมนี่ โอ้วันนี้อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับเพราะว่าเขาไม่มีการปรับ อ่างนะครับผมขุดแมคโครกัน ตรงนี้พี่เอกก็ใส่ยอไว้นะครับผม นี่ครับผมตอนนี้พี่เอกก็จะลองยกยอดูว่า ปลาจะเข้าไหมนะ
โอ้โหติดหนึ่งตัวแล้ว
ฮะ
ติดตรงนู้นหนึ่งตัวหนึ่ง
อ๋อตัวเล็กเนาะพี่เนาะ อ๋อ
ตกละ
นี่ครับผม การยกยอก็ประมาณนี้นะ มันต้องรอกลางคืนนะพี่เนาะ
เออผมว่าลองกลางคืนนะน่าจะมีกุ้งพวกนี้พี่หนุ่ม
ฮะ
พวกกุ้งพวกอะไรเนี่ย
กุ้งน่าจะเข้าอยู่เนาะ
เออ
ปลาใหญ่นี่ไปหมดแล้วเนาะถ้าเรายกขึ้นเลยเนาะ
อืม
ปลาใหญ่เขาจะไปไวมากนะ
เนี่ยผมว่าแน่กุ้งน่าจะเข้านะพี่หนุ่มนะ
นี่พี่เอกก็จะเอาอาหารนะครับ เป็นการอ่อยมาเนาะ
ครับผม
ให้เขาได้กินด้วยนะครับผมธรรมชาติเนาะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเรา
ใช่ ไม่เป็นไร
มาแบบ
เหมือนมันเลี้ยงเขาด้วยหนุ่มเนาะ
มาเลี้ยงปลาด้วยความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับของการอยู่ที่บ้าน เกาะกลางน้ำนะครับบ้านกลางน้ำแบบนี้นะครับตอนนี้เราดูว่าน้ำเริ่มแห้งลงเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ย น้ำเริ่มแห้งลงละ อีกหน่อยก็คงจะ ต้นมงต้นไม้อะไรต่างๆก็คงจะนี้แล้วนะ เริ่มแห้งละ ประมาณนี้ครับ น้ำลดลงเยอะเลย สังเกตดูจากไอ้ ที่หน้าบ้านเนาะเนี่ย ผมจะให้เพื่อนๆดูนี่ ตรงหน้าบ้านตรงนั้นนะครับผมเนี่ยตอนนี้แห้งแล้วนะครับผม พี่เอก็สามารถขึ้นมานั่งข้างบนได้ละ ตอนนั้นนี่ท่วมเยอะกว่านี้นะ
อืม
นี่ ช่วงนี้ก็อากาศทางเชียงใหม่ก็ยังดีอยู่นะครับ เนี่ยยัง ยังฟ้ายังใสอยู่เนาะ ก็เห็น
เหมือนว่าจะมีพายุไอ้ไอ้ก็
ครับ
มวลอากาศเย็นอย่างเงี้ยพี่หนุ่ม
จากประเทศจีนใช่ไหมครับ
เออเข้ามาอีกแล้ว
อืม นี่ โอ้พี่เอกมันอ่อมแล้วเนี่ยบบบเลยเนี่ย
ไหน
เนี่ย ทำอะไรกินเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วเย็นนี้พี่เอกก็มีอาหารด้วยเนาะ ผมซื้อไอ้นั่นมาพี่เอก
อะไรพี่หนุ่ม
ไม่รู้พี่เอกทำเมนูอะไรได้บ้างลูกชิ้นอ่ะ
โอ้ยเกมเลย ผมซื้อคะน้ามานี่
โอ้ผัดใส่คะน้าเหรอ
เออ
หรือว่าจะกินเฉยๆก็ได้นะน้ำจิ้มก็มีนะลูกลูกชิ้นอ่ะ
ไหน
ลูกชิ้นอ่ะเขามีน้ำจิ้มแถมมาให้เออเขาแถมมาให้
มีน้ำจิ้มสุกี้ผมมีอะไรเนี่ย
<laughs> อร่อยแน่นอน
มีคะน้าอยู่นี่นี่พี่หนุ่ม
เดี๋ยวผัดคะน้าเนาะ
อ่า เนี่ยเหมือนคะน้าฮ่องกงคะน้าฮ่องเต้อะไรกันเนี่ย
อ๋อคะน้าฮ่องเต้
มัน ไม่รู้อะคะน้าอะไรไม่รู้มันอ้วนๆเลยอะ
<laughs> เออ
อย่างจัมโบ้เลยนะพี่หนุ่มเนี่ย
พี่เอกเราแกะออกได้มันใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่
ได้หลายต้นอยู่อ่ะ
อ่าใช่ครับผมนี่ แต่ละต้นนะหนุ่มเนี่ยนี่ต้นเดียวนี่สอง
มีมีสารพิษไหมพี่เอก
ก็น่าจะมีอยู่มั้งก็ดูใบสวยงามจริงอ่ะ
ใบสวยเนาะ
อ๋อไม่มีแล้วมั้งนะครับดูมีมีรูหนุ่ม
อ่าถ้ามีรูนี่โอเคถือว่ากินได้ปลอดภัย
อ่ามีรู อ่าเหมือนแมลงมากินแล้วเนาะ
ใช่แต่ถ้ามันไม่มีเลยเนี่ยมันมันพิจารณาหน่อยนะ
เออก็อันตราย
<laughs> ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับเพื่อนๆ เอกก็หุงข้าวทิ้งไว้เนาะ นานๆมานะพี่เนาะ
ครับผมเราต้องลดบ่อยๆพี่หนุ่ม เดี๋ยวผมก็จะฉีดยาฆ่าแมลงด้วย
อืม แมลงเข้าเหรอ
อ่าแต่ไอ้พวก ผักไผ่หอมด่วนนี่เราไม่ฉีด
เนี่ยผมเห็นใน
ไอ้พวกกินนี่เราไม่ฉีดเลย
ผมเห็นเขาบอกว่าให้เอาไข่อะ
เอาเปลือกไข่อะ
ไข่เลย เอาไข่มาหนึ่งลูก
ผสมอ่ะ
แล้วก็ผสมน้ำแล้วน้ำอะไรอะน้ำ กากกาแฟอะไรพวกเนี้ยแล้วก็รสเนี่ย
อ๋อ กากน้ำตาลค่ะ
กากกาแฟ
กากกาแฟ
กากกาแฟกากชา
เราไม่มีอ่ะ
ลูกมันจะโตเลยไปหาไปหาขอเขา
อืม
แถวร้านกาแฟ แล้วมาใส่นะ
อ๋อ
ลูกไอ้มะนาวเยอะมากแล้วเราก็เด็ดเอาลูกที่มันสมบูรณ์มาใช้
มะนาว อืม
ยอดแน่นอน
โอเคเลยนะครับผม นี่พี่หนุ่มได้สูตรไหนมาไม่รู้นะครับ
ดูมาดูมา ดูมาเหมือนกัน
ยกยอยกยอยกยอดูพี่หนุ่มยกยอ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 
ฮะ
ดูดูดู
ไม่พี่ปลาเล็ก
อ่า
ต้องยกเร็วๆใช่ไหม
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆมันจะหัก
ยกช้าได้เหรอ ฮะ
ยกช้าๆเหรอยกเร็วน่ะ
ปลาก็นี่หมดอ่ะ
เออไม่เป็นไร มีก่อนมีตัว
มีไหม ไม่มี
ไม่มี
<laughs> ยังไม่ได้เนาะ
ครับ
ให้อาหารปลาเนาะพี่เนาะ ถือว่าเป็นการให้อาหารปลาไปด้วย
อ่า
สบายๆครับ
ไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่ำๆเราไปตกตรงหน้าบ้านเรานู่น เดี๋ยวได้มีกุ้งมีอะไรไปได้ อ่า
อ่าได้ได้
อ่า
อันนี้เป็น นี่นะ
โอเค ผักก็จะได้เจริญงอกงามด้วยนะครับผม ก็เป็นบรรยากาศของบ้านริมน้ำของเรานะครับ เห็นพิธีให้พี่หนุ่ม รดน้ำผักไปนะครับวันนี้เพราะว่านานๆพี่หนุ่มมานะครับ จัดเต็มเลยนะครับผมโอ้โหสุดยอด
ผักก็มีชีวิตจิตใจ
ใช่ เฮ้เข้า เยี่ยมเลย นานๆมาต้องแบบนี้พี่หนุ่ม
โชว์กล้ามหน่อยนะ
อ่า โอ้เยี่ยมเลยนะงั้นแหละแต่เต็มแต่เต็มเลย อือหืออันนี้ดอกก็สวยเริ่มมีแล้ว
ไม่คิดว่าน้ำท่วมหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ ไม่ท่วม นี่ก็แตงโมของพี่เอกนะเดี๋ยวได้กินไม่ได้กินก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับผม
ตอนนี้ก็พี่เอกก็ใส่ปุ๋ยนะครับเพื่อนๆ สุยสุดสิบห้าสิบห้านะครับ เป็นเร่งต้นเร่งใบเร่งดอกอะไรพวกนี้นะ นี่ฮะ ก็รดน้ำไปละ เวลาเราใส่ปุ๋ยเนี่ยเราควรใส่ประมาณไหนพี่เอก พอจะ
นิดหน่อยหนุ่ม
นิดหน่อยนี่คือแบบ
ไม่เยอะครับ
ไม่ต้องเยอะเนาะ อ๋อ อย่างนี้นะครับผม ไอ้ที่กินใบเนาะ ก็ใส่อ่อยๆเข้าไป แล้วก็เอาน้ำรดอีกรอบหนึ่งเนาะ
ครับ
ก็ใส่เล็กๆน้อยๆแบบนี้นะเพื่อนนะ
เดี๋ยวให้หนุ่มรู้อีกรอบนะ
ใส่น้ำอีกรอบเนาะ เต็มๆเลยเนาะ นี่ครับผม
พวกนี้ได้นะแถวนี้นะแถวนู้นไม่ลงรถละ
เนี่ย
ไอ้พวกข้าวโพดพวกนี้ไม่ต้องลดละ
เนี่ย
เนี่ยแถวที่เราพืชผักสวนครัวของเราเนี่ยรดอยู่
อ๋อ นี่ครับผม โอ้ บรรยากาศสวยงาม นี่ฮะ นี่ ตอนนี้เรากำลังทานลูกชิ้นนะครับผม เรียกลองทานลูกชิ้นหน่อยครับ นี่ ทำทานได้เลยนะเบเนาะ
ทำขายหนุ่ม
<laughs>
อือหื
เนาะ
อ อร่อยครับหนุ่ม
ทานง่ายๆครับผมเพื่อน แล้วก็เดี๋ยวเรามีเมนูอีกหลายอย่างเนาะ
อืม
นะฮะ ทีนี้ก็มีความสุขแล้วครับผม
วอร์มไปก่อน
พี่เอกทำอาหารนี่มีความสุขไหมพี่
โอ้แน่นอนเลยหนุ่ม มันก็ทำให้แบบคนได้ทานอ่ะ
อืม อันนี้มันไม่ใช่เป็นภาระใช่ไหม
โอ้ยไม่มี อย่าไปคิดอย่างนั้นหน่อย
ไม่ มันบางครั้งเราเราชอบเนาะ สไตล์ของเราเนาะ
โอ้ยเราทำเพื่อเรา มันเป็นการ มอบความสุขหนุ่ม
ที่บ้านพี่เอกก็ทำใช่ไหม
ทำกะ
หรือว่าไปที่โรงงานพี่เอกก็จะรับผิดชอบในเรื่องทำทำให้เพื่อนๆอยู่แล้วเนาะ
ทำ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  ใช่ครับผม ทำแล้ว
คือมันไม่ใช่ว่า เอ๊ะทำไม
พี่เอกให้พี่เอกทำอย่างเงี้ยเหรอเออ
เออพี่เอกทำอาหารตลอด แต่ในที่คือ ยิ่งเราทำเราก็พัฒนาฝีมือ
มันเป็นการลับคมของเราหนุ่ม
อืม
ลับคมลับฝีมืออย่างเงี้ย
<coughs> เนี่ย แต่อะไรง่ายๆนะ บางครั้งผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะไปล้างให้ <laughs> เดี๋ยวผมล้างให้ก็ได้
ดีให้พี่หนุ่มดีให้พี่หนุ่มผัดนะ เอ้ยผัดเลย
แต่ชิมฝีมือผมไหม ผมก็อร่อยอีกแบบนึงนะฝีมือผมอะ
ชิมชิม อ่า
ถ้ามันมีน้ำมันหอยมีชูรสรสดีเนี่ยแค่นั้นก็อร่อยละ
เออพอแล้วแค่นั้นก็ผมก็ใส่แค่นั้นน่ะผมก็ไม่มีอะไรมากมาย
<laughs> มีผม ชีวิตง่ายๆครับ
อ่าใช่ครับผม กินให้อร่อยนะพี่หนุ่มเนาะ
ครับผม เนี่ย ก่อไฟรอครับ ก็ตอนนี้เย็นแล้วนะครับผม พี่เอกก็ เราก็มาพักผ่อนกันนะครับ พี่เอกก็เพิ่งดูโทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นคะน้าที่เราต้มทิ้งไว้นะ เย็นหมดแล้วนะครับผม น้ำมันก็เมื่อกี้ นี่ครับผมน้ำมันเมื่อกี้นี่แบบเย็นจน
เป็นไข่อะเออใช่ครับ
กระด้างกันนะพี่เอกเนาะเออ อ่ะอันนี้พี่เอกก็จะทำเมนูผัด อ่า ผัดอะไรพี่เอก
ไอ้เจ็ดนั่นเราไปไหนอะปากเราอะนุ่มปากขอให้ปากหน่อย
ผัดอะไรนะพี่เอก
ผัดคะ
เนี่ยครับผมเดี๋ยวเราจะผัดคะน้านะ
ใช่
ก็ข้าวก็สุกแล้วใช่ไหมพี่เอก
ถูกแล้วครับผม
นี่มาดูสูตรพี่เอกนะครับ เชฟกระทะเหล็กเหล็กนะ <laughs> อ่า นี่ข้าวสุกๆสวยๆโอ้โห เอาแล้วครับผมเริ่มละ มีอะไรบ้างพี่เอกในนี้
พริกกับหอม
พริกกับหอมสองอย่าง
ครับผม
นี่น้ำมันเดือดก็ใส่เลยนะครับผม
โอ้ลืมเนี่ยเนี่ยนะ
ฮะ
ลืมซอยเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่เอาเป็นก้อนเลยเหรอ
ฮะ
เป็นแก่นเลยอะ
เป็นลูกแล้ว
ลูกเลย ไม่ต้องซอยเสียเวลาครับผมนี่ ก็คือเราจะใส่ลูกชิ้นนะครับที่เรากินเมื่อกี้นะครับผม
อ่าที่เราเราเราขยักไว้เนาะ
อ่า อืมเหลือไว้เราก็จะเอามาใส่ อันนี้ เป็นเมนูอาหารเย็นนะครับ
ใช่
อ่า ไฟมันต้องแรงหรือเปล่าพี่เอกนึกว่าเอาขนาดนี้พอ
ได้เยอะเนาะ
ได้อยู่เนาะ ครับผม เลอะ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 
ใส่ไปเลยเนาะ กินให้มันอร่อยนะพี่หนุ่มเนาะ
อย่าเอากระทะทิ้งนะ
โอ้โห
นี่ฮะ
เพิ่มความแรง
มีพริกกับนั่นเนาะกระเทียมเนาะสองอย่างพอ
กระหอมกระเทียมครับผม พอละครับผม
น้ำมันพริกกระเทียมนะครับผม
ใช่ครับ
อันนี้เป็นสูตรพี่เอกนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะใส่อะไรบ้างนะครับ
ก็เป็นพวกเครื่องปรุงหลักของเรานะพี่หนุ่ม
อ่า หลักๆเลยนะครับมีการเครื่องผัดเนาะพี่เอกเนาะ
ใช่ครับผม
คะน้านี่ใส่ตอนไหนฮะ
เดี๋ยวรอไอ้ลูกชิ้นได้ที่เห็น
อ๋อลูกชิ้นได้ที่กันเนาะ
เพราะว่าคะน้าเราก็สุกอยู่แล้วไง
อ่านี่ครับ
เพราะนั้นเราเราทำการลวกไปแล้ว
เรียบร้อยละคะน้านะครับผม สูตรนี้ก็ เชฟบ้านๆเลยนะครับผม
อ่าใช่ครับผม
เชฟ เขาเรียกว่าเชฟกลางน้ำ
อ่า
เอกเชฟกลางน้ำ
เดี๋ยวได้อร่อยเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง
รู้เรื่องไม่รู้เรื่องนะทานสองคนเนี่ยแหละครับผม เชฟกลางน้ำครับผม ใครอยากทานนะครับผมก็ เสาร์อาทิตย์เนาะ ถ้าพี่เอกอยู่นะครับ หิ้วเนื้อหิ้วอะไรเข้ามาแล้วบอกพี่เอกทำให้หน่อย
อ่า มากินด้วยกันเลยเนาะพี่หนุ่มเนาะ
กริ้งกลางมาก่อนก็ได้เนาะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวพี่เอกจะมาทำให้ทานนะครับผม รับรองว่า
เด็ดแน่นอน
จะติดติดใจเหมือนพี่หนุ่มเลยนะครับผมนี
น่ี่
นี่ฮะ
ทางไฟแรงนิดนึง
อ่ะตอนนี้พี่เอกก็ได้ที่แล้วนะครับ เอาใส่ครับ โอ้ย ยอดไปเลยฮะถ้าไฟมันลุกได้เท่เลยนะพี่เอกนะ
น่า
เนี่ย
มันเตาไฟเตาฟืนหนุ่ม
เชฟบ้านๆนะครับผมเชฟกลางน้ำนะฮะ
อืม
ใครที่อยากจะมาทานมาหรือว่ามาถ่ายติดชีวิต พี่เอก บีเอ็ม
คะน้าผัดลูกชิ้นนะครับ
เสาร์อาทิตย์เนาะเอกเนาะ
ครับผมมาเลยนะครับผมเสาร์อาทิตย์นะ
มาเลยถ้าไม่เข้าป่านะครับ
อ่าเราก็มาเลย
ถ้าไม่ติดธุระอะไรพี่เอกก็จะมา
เราจะมาตกปลาตรงนี้ก็ได้ครับผม
นี่ มีเรือด้วยนะครับผมเรือประจำตำแหน่งนะฮะ ก็นั่งเรือเข้ามา ไม่ไกลนะพี่เอกเนาะ
ไม่ไกลครับผม
มาแป๊บเดียวนั่งเรือมาแป๊บเดียวมาทำอาหารกินกลางน้ำกันแบบนี้เลย
อ่า
นี่บรรยากาศกลางน้ำนะผม นี่ ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้นะฮะแชร์ไปเลยนะครับผม แชร์ไปให้เพื่อนๆได้เห็น บรรยากาศที่สวยงามของบ้านกลางน้ำนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยครับ มีผักสดๆนี่ ให้ทานแบบนี้เลยนะครับผม ผักสดๆเลยนะครับผม นี่ โอ้ว้าว ปลอดสารเคมีครับนี่ ต่อไปจะเป็น
เครื่องปรุงนะครับ
เครื่องปรุงหลักนะฮะ ซอสนะครับ ซีอิ๊วขาวเนาะ
ครับผมซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวตามด้วย
ด้วยน้ำมันหอย
น้ำมันหอย ใส่ตามที่เราชอบ พอประมาณนะครับ กะกะเล็งๆเอานะครับผม พี่เอกก็จะเอามาให้ใส่นี่ตลอดเลยใช่ไหม
ครับผม
อ๋อถ้ามันหมดแล้วพี่เอกก็จะมาเติมใส่นะ
ใช่ครับ
ให้คือเติมนะเพื่อนๆ
อายิโนโมโตะ
<laughs> อันนี้ยืมมาโต๊ะนิดหน่อยนะครับ คือเราใส่แบบนี้มันเวลาเราเดินทางนะพี่เอกเนาะ ใส่มากินเป็นคาบเนาะ นี่อะไรครับพี่เอก
นี่คือ รสดี
อะไรโอ้โห รสดีทำไมมันอยู่อีกที่หนึ่ง
ครับรสดีมันอยู่ที่รสดีเป็นรสดีบ้านเรา
อ๋อ โอ้ มันจะเหมือนสูตรเมื่อวานหรือเปล่านะครับเพื่อน
โอ้เมื่อวานใส่กะปิไม่เหมือนกัน
เมื่อวานกะปิ
นี่ไม่มีกะปิ
ถ้าเพื่อนๆเห็นนะฮะ ก็ บอกให้กับเชฟ เอกนะฮะ อยากจะทานฝีมือเชฟเอก
อ่า
เดี๋ยวเชฟเอกจัดให้ กับข้าวสวยร้อนๆคำโอะโอะโกโก้ไปเลยนะครับผม
ใช่
นี่ อร่อยแน่นอน อนาคตก็น่าจะปลูกข้าวเองแล้วครับผม
โอ้โหนายกาด
<laughs> ใส่อย่าลืมน้ำล้างครก
ใช่
เป็นสิ่งที่แบบ ทางเหนือเราใช้ตลอดเลยนะครับผมน้ำล้างครกนะ
อ่า ถ้าไม่ได้ใส่มันไม่อร่อย
ภาคอื่นใช้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะลองลอง
เออก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะมึงเนาะ
คอมเมนต์มาคอมเมนต์ทักกันมา ว่าใช้เหมือนกันน้ำล้างครกนะครับผม มันอร่อยนะฮะน้ำล้างครกเนี่ย นี่ฮะแต่ละภาคก็ แต่คะน้านะครับต้องบอกว่าเราต้องต้มไว้ก่อนนะพี่เนาะต้มใส่เกลือก็ได้เนาะ
อ่า
หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ให้มันเปื่อย เนี่ยเราเราก็มาผัดแบบนี้นะครับผมนี่เราจะได้สูตรอร่อยอร่อยนะครับแหม เรียบร้อย อือหือ ไง
อื้อหือ
พอดีไหม นี่ครับผมก็ทานข้าวด้วยกันครับเพื่อน ฟังเสียงนกด้วยเนาะ นกเขาร้องอยู่ข้างในนู่นนะ
อืม
เพราะมากๆเลยวันนี้ก็มีเมนูง่ายๆเย็นนี้ ปลาทรี <laughs> ก็คือจริงๆแล้วถ้ามีสองตัวก็จะเป็นปลาทู
ใช่
แต่พอดีมีสามเป็นปลาทรีทันทีเลย เป็นไง ปลาย่าง
อร่อยมาก อืม
ทานแบบ ไม่เกรงใจผมเลยนะครับผม
อืม
เพื่อนนี่ก็คือคะน้าผัดน้ำมันหอย ใส่ลูกชิ้นหมูนะครับ โอ้โห บรรยากาศก็เริ่มเงียบแล้วพี่เอกเนาะ
ใช่ผม
เงียบเสียงนกเสียงอะไรก็โอ้นี่ครับผม คลาสสิกจริงๆเลย ทานข้าวด้วยกันครับ
อื
เมนูพี่เอกวันนี้
มผัดคะน้า
นำเสนอ
น้ำมันหอย
โอ้
อร่อยมหาศาลแน่นอนพี่หนุ่ม
นี่นะ
อืม
อื
บรรยากาศยามเย็นนะครับผมมันสุดๆเป็นไงพี่หนุ่มเป็นไงเป็นไงอธิบายอธิบาย
ม
คะน้าหวานเนาะ
คือคะน้าเราเนี่ย คะน้าเราเขาเรียกว่าอะไรเราไปต้มแล้ว มันสุกแล้วนะครับผมเพื่อน
อืม
มันเลยแบบนุ่มกรอบไปเลย
อืมใช่
อืม
นกเป็ด
นกเป็ดน่าจะลง
นกนกกวักนก นก
นก
นกไก่น้ำอย่างเงี้ยพี่หนุ่ม
น่าจะลงเนาะ
อ่าใช่ อ
อือลอืงทานปลาทูหน่อยเนาะ
ม
อืมมาแล้ว อืม
ถ้าเราเปิดเสียงนกกวักนะ
เนี่ยครับ
เดี๋ยวมันก็จะตอบโต้กวัก
นี่นี่นี่ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว <laughs> กลัวกลัวกลัวดูกล้อง <laughs> นี่ครับผม ปลาทู
อืม
อืม ทานข้าวสวยๆ ทานข้าวด้วยกันครับเพื่อนเพื่อน อืม อร่อย มีความสุขมากครับผม
ยังมี ยังมีเหลืออยู่นะครับผมนี่
อืม
กินให้เต็มที่กินให้อิ่มหนำสำราญครับผม
ผมว่าถ้าเราไปกินภัตตาคารหรือว่าเราไปสั่งกินแถวอ่างห้วยมะนาวเนี่ยหมดเป็นเป็นร้อยนะเป็นพันนะ
โอ้ หลายได้หลายเงินหลายบาทอะไรพี่หนุ่มนะ
อืมเราซื้อทานเอง เนี่ยปลาทูแบบเนื้อเน้นๆเน้นๆนี่ ตัวใหญ่ๆครับผม
กินให้อิ่มเลยนะพี่หนุ่มนะ
อืมใครมีแมวนะเพื่อนๆนี่เลย <laughs> โอเคครับผมมาทานด้วยกัน